สังเกตดีๆจะเห็นแมงวันเนี่ยครับ
มันกำลังขี้เลย กำลังคลอดลูกอยู่เตรียมท้องเสียได้เลยครับเตรียมขี้แตกตัวง่ายๆครับ
เนี่ยมันเป็นอะไรที่เยี่ยม
อ่ามาเด็กๆสุกแล้วครับตอนนี้
ไหนดูครับมันยังมีมะเร็งไม่มากพอ
เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้แล้ว
เอาเปิดผิดด้านครับผม
เปิดปิดได้เลย
โอ้เป็นอะไรที่แย่อ่า
มาแล้วครับโอ้โหติดครับตอนนี้ติดครับแทงไปเลยครับตอนนี้
ใช่ครับมันต้องทำแบบนี้แหละ
แทงไปเลยครับ แล้วเราจะมาหั่นเนื้อกันครับ
นี่คือวิธีการหั่นเนื้อนะครับ
เนื้อนะครับตอนนี้ เอาทำไมไม่ขายครับยังไม่สุกนี่หว่าครับโอ้เอาใหม่ครับ
โอ้มันยังไม่สุกครับ อ่าใส่เข้าไปเลยครับใช่ครับ
ใส่ไปครับยังไม่สุกอุ้ยร้อนมือครับ
<laughs> ร้อนมือไม่ดีครับแบบนี้
ร้อนมือครับโพกหมดแล้วเอาใหม่ครับ
<laughs> ไหนดูสภาพมือครับโอ
ดูสภาพมือครับที่โพงหมดเลยครับ
้ แย่แย่เป็นอะไรที่แย่
เอาเอาใหม่ครับเราใส่มีดดีกว่าครับ
<laughs>
แล้วแล้วนี่คือการปิ้งหมู
โอ้อย่างนี้อ๋อได้ได้ครับแบบนี้ได้
โอ้ได้ครับได้ครับ
นี่คือเนื้อสเต็กชั้นดี
นี่ เนื้อสดนะครับตอนนี้
นะครับ <laughs> ทำไมเอาไปวางอย่างนั้นครับอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
นี่ไม่ออกไม่ได้ครับ อุ้ยชนะ
อ้าวโอ้ เพิ่มเชื้อโรคเพิ่มเชื้อโรคลงไป
อะไรแม่
และนี่ก็คือเพื่อนบ้านของเรา
เราเนี่ย
เข้ามาแจมไอ้อันนี้อ่านั่นแหละเซลฟี่หน่อยเซลฟี่
มาแล้วครับ
อ่า
มาแล้วเป็นไงครับตอนนี้น่าจะสุกเลยครับผมเห็นมันดำไม่ไหมครับ
ก็น่าจะสุกนะครับผม
ได้กินเหล้าอะไรเนาะ
ครับ
ค่อยๆซอยแบบบางๆครับ
ค่อยๆซอยไปเบาครับเดี๋ยวนี้อ้าว
อ้าวทำไมทำงั้นครับ
อะไรเนี่ย
เอานั่นมันซ่อมค่อยๆซอยครับ
ค่อยๆครับเดี๋ยวได้แล้ว
ตอนนี้เริ่มซีเรียสแล้วครับเนื่องจากหิวกระหาย
เดี๋ยวได้ชิมก่อนนะครับ
อ๋อรสชาติเป็นยังไงครับรสชาติ
โอ้เยี่ยมครับ
มันเยี่ยมนะครับ
กลิ่นไหม้เต็มเลยครับ
อ่ามันคือมะเร็งและนั่นก็คือไก่อ่า
ดูครับ คุณจะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนั่นคือเสบียงของเราครับถ้าเนื้อของเราไม่พอก็ไอตัวนั่นแหละเรียบร้อยแน่นอนไอตัวข้างหลัง ใช่ครับไม่ก็
ไม่ครับตัวดีครับ
ไม่ก็นู่นครับเนี่ยครับเนื้อวัวชั้นดี
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับตัวดีครับ เนื้อมาครับเนื้อมา
ไม่ก็ ไม่ก็ตัวนี้เลยอ้าวหันหน้ามาเซลฟี่เลย
ตัวดีเนื้อมา มาเซลฟี่กับเรา
หมาตัวนั้นเขาว่าไอ้พวกนี้มันจะจับกินมันก็เลยเดินไป
ยังหั่นไม่เสร็จนะครับใช้เวลานาน เลยใช้เวลานานมากครับตอนนี้
อ๋อ ผม หา ความรัก อ่ะนี่
ดีครับ
<laughs> เย็ดเย็ดโอ้โหมันน่ากินมากครับทดลองครับทดลอง
ไม่ใหม่ครับ
นี่ครับนี่คือ
ทดลองครับอ่า ทดลองครับ
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร
โอ้ เอาดิ เอาดิ
<laughs> หน้าตา มัน
นี่ครับดูตัวอย่างนี่นี่นี่
<laughs> นี่ครับ
นี่แหละนี่
มันไม่เกลียมมันไม่เกลียมนี่ครับดูตัวอย่าง
นี่ต้องเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ออกก่อนนี่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่
ผู้เชี่ยวชาญเราส่ายหัวแล้วก็บอกว่า
นี่เสร็จแล้วเลยครับเสร็จแล้วดิดูนะ เนี่ย
โอ้
โอ้อร่อย
รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
อร่อยครับ
มันอร่อยเห็นไหมครับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารของเราถึงกับส่ายหัวแล้วบอกว่าโอ้ยนี่มันอาหารเหรอเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญครับเชิญสักสักตอนหนึ่งเนี่ยนี่แหละอันสำ
ไม่ใช่เขาไม่ต้องดูครับว่าเขายัดใส่ปากเลย
โอ้มันเยี่ยมชูนิ้วโป้งนะครับ โอ้
ไม่ครับเขาไม่เต็มใจ
ถึงกับ ถึงกับส่ายหัวครับ
เขาจะใส่ไว้
นี่มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับมันเป็นอาหาร
ตอนนี้น่าน่าจะสุกแล้ว
อะไรครับ อะไร
มันมันเยี่ยมครับมันมันมีเอ่อ
เห็ดเปื่อน
เรียกเรียกว่าเป็น
เห็ดปืนเขาเละหมดเลย
มะเร็งติดตามซองเนื้อหมู
เดี๋ยวตรงนี้
<laughs> อ้าวอร่อย
เดี๋ยวเสียฟันแล้ว
ชิ้นต่อไปเลยครับ <laughs> นี่ครับ มะเร็งติดแข้วแล้วครับตอนนี้ โอ
เดี๋ยวดูค้รับ
เป็นอะไรที่แย่ครับเนี่ย
โอ้โห
แย่มากเลยครับ โอเคครับก็ต้องลาไปก่อนในคลิปนี้